สวัสดีค่ะ วันนี้สำเร็จจัดทันนะคะพามาดูน้องเติมรักนะคะ
สวัสดีค่ะ
มาติดตามงานนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณแม่น้องเติมรักนะคะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้น้องเติมรักกี่เดือนแล้วคะ
เดือนหนึ่งกับ9 วันค่ะ
เดือนหนึ่งกับ9 วันใช่ไหมก่
ค่ะ
อนที่ยังไม่ได้ทานอาริยากับพอลิน่าเคดีนี่
ไม่มีนมเลยค่ะ
ไม่มีน้ำนมเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้น้ำนมไม่ออกเนาะ
น้ำนมไม่ออก2 อาทิตย์เลยค่ะ
2 อาทิตย์เลยพอหลังจาก2 อาทิตย์ตอนนั้นป้าไปเกาหลีอยู่เนาะ
ใช่
ก็เลยโทรไปก็สั่งผ่านเกาหลีเลยเนาะแล้วก็
ใช่กิน
เลยได้อัปโดนเอามาให้พอกินเสร็จเป็นอย่างนี้เลยนะคะ ทุกท่านจ๋า
ค่ะ กินไม่ทันเลยค่ะ
อันนี้คือนมคุณแม่นะคะแช่ตู้ไว้เต็มเลยนะคะ เนี่ย คือน้องเติมรักกินไม่ทันแล้วตอนนี้จากที่น้ำนมไม่ไหลนะคะ
จะไม่มีใส่แล้วค่ะ
ทุกท่าน สุดยอดจริง ๆ ค่ะนี่มาดูน้องเติมรักหลับปุ๋ยเลยน้องจ๋าตื่นมากินนมบ่อยๆนะลูกนะนมคุณแม่เยอะแยะเลยตุ้ยนุ้ยเลย
กินไม่ทันเลยค่ะบอก
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณข้อมูลดีๆนะคะ
ค่ะ
ถ้าสนใจติดต่อผ่านน้องแพรวได้เลยนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอให้น้องสุขภาพแข็งแรงนะคะ เลี้ยงง่ายๆตัวเร็วๆนะลูกนะ
เออจ้า
จ้า love love นะคะ เลี้ยงง่ายๆตัวเร็วๆนะลูกนะ
เออจ้า
จ้า love love